สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายวิชาภาษาไทย โดยหัวข้อที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องคำสันธานค่ะ ความหมายของคำสันธาน คำสันธานคือคำที่ใช้เชื่อมคำประโยคหรือข้อความ ให้มีใจความต่อเนื่องเป็นเรื่องเดียวกัน ทำให้สื่อความหมายได้ชัดเจนยิ่งขึ้น ชนิดของคำสันธาน หนึ่ง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน สอง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน สาม คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล หนึ่ง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน เช่นคำว่า กับ และ ทั้งจุดๆและ ตัวอย่างประโยค คำเอื้อยกับคำอ้ายชอบกินใบไผ่ ฉันและเพื่อนเดินไปโรงเรียนทุกวัน ทั้งพ่อและแม่ต่างมีพระคุณต่อเรา คำว่ากับ และ ทั้งและ คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน สอง คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน เช่นคำว่า แต่ ถึงจุดๆๆก็ กว่าจุดๆๆก็ ตัวอย่างประโยค ก้องต้องการไปถึงโรงเรียนตั้งแต่เช้าแต่เขาตื่นสาย ถึงภูเขาจะสูง เขาก็สามารถปีนสู่ยอดเขาได้สำเร็จ คำว่าแต่ ถึงก็ คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน สาม คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง เช่นคำว่า หรือ ไม่จุดๆๆก็ มิฉะนั้น ตัวอย่างประโยค เธอจะดื่มนมหรือน้ำผลไม้ การปลูกต้นไม้ต้องดูแลมิฉะนั้นมันจะตาย คำว่าหรือ และคำว่ามิฉะนั้น คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง สี่ คำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล เช่นคำว่า เพราะ ดังนั้น ฉะนั้น หาก ถ้าจุดๆๆก็ เพราะจุดๆๆจึง เพราะฉะนั้นจุดๆๆจึง ตัวอย่างประโยค เด่นป่วยเป็นไข้หวัด เพราะเล่นน้ำฝนเมื่อวานนี้ เพราะเขาชอบช่วยเหลือผู้อื่น เขาจึงเป็นที่รักของเพื่อนทุกคน คำว่าเพราะ เพราะจึง คือคำสันธานเชื่อมประโยคที่มีใจความเป็นเหตุเป็นผล หน้าที่ของคำสันธาน หนึ่ง เชื่อมคำกับคำ สอง เชื่อมประโยคกับประโยค สาม เชื่อมข้อความกับข้อความ หนึ่ง เชื่อมคำกับคำ คำสันธานใช้เชื่อมคำกับคำ ทั้งที่เป็นชนิดเดียวกันและต่างชนิดกัน ตัวอย่างประโยค แม่กระต่ายกับลูกกระต่ายกำลังกินหญ้า เราและนายได้รับคัดเลือกให้เข้าประกวดอ่านทำนองเสนาะ สอง เชื่อมประโยคกับประโยค คำสันธานใช้เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน ใจความขัดแย้งกัน ใจความให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง และใจความเป็นเหตุเป็นผล ตัวอย่างประโยค พอฉันอ่านหนังสือจบแล้ว ฉันก็เข้านอน เชื่อมประโยคที่มีใจความคล้อยตามกัน แม้เขาจะป่วยเขาก็สามารถวิ่งเข้าเส้นชัยได้เป็นอันดับหนึ่ง เชื่อมประโยคที่มีใจความขัดแย้งกัน สาม เชื่อมข้อความกับข้อความ คำสันธานใช้เชื่อมข้อความตอนต้นกับข้อความต่อไปให้ต่อเนื่องกัน ตัวอย่างประโยค ชาติไทยเป็นชาติเก่าแก่ มีอารยธรรมและเอกลักษณ์ที่โดดเด่น ไม่เหมือนใคร บ้านเมืองของเรามีโบราณสถานสวยงามมากมาย เพราะฉะนั้นชาวต่างชาติผู้สนใจในอารยธรรมและศิลปกรรมทางตะวันออก จึงชอบมาเที่ยวเมืองไทย เขาเคยยากจนต้องประสบความทุกข์ยาก เดือดร้อนในการหาเลี้ยงชีพแต่วัยเด็ก ด้วยเหตุนี้เมื่อเขามีฐานะร่ำรวยขึ้น จึงคอยช่วยเหลือผู้ยากไร้เสมอ ตำแหน่งของคำสันธานในประโยค ตำแหน่งของคำสันธานในประโยค คำสันธานมีทั้งคำคำเดียว คำหลายคำ หรือคำที่แยกออกจากกันก็ได้ เช่น จึง เพราะฉะนั้น ไม่จุดๆก็ คำสันธานจึงอาจวางอยู่หน้าประโยค ระหว่างคำ ระหว่างประโยค คร่อมคำหรือประโยค ดังนี้ คำสันธานอยู่หน้าประโยค ตัวอย่างประโยค ถ้าจะต้องตัดดอกกุหลาบควรระวังหนามให้ดี หากไม่มีแม่รักและคอยให้กำลังใจ ลูกคงไม่ประไม่ประสบความสำเร็จเช่นนี้ คำว่าถ้าและคำว่าหาก คือคำสันธานอยู่หน้าประโยค คำสันธานอยู่ระหว่างคำ ตัวอย่างประโยค เดือนชอบปลูกไม้ดอกและเฟิร์น คุณจะไปชมภาพยนตร์หรือละครเวที คำว่าและและคำว่าหรือ คือคำสันธานอยู่ระหว่างคำ คำสันธานอยู่ระหว่างประโยค ตัวอย่างประโยค พี่ๆกำลังเล่นน้ำทะเล แต่น้องกำลังก่อกองทราย เขาไปทำงานสายเพราะรถเสีย คำว่าแต่และคำว่าเพราะ คือคำสันธานอยู่ระหว่างประโยค คำสันธานคร่อมคำหรือประโยค ตัวอย่างประโยค ทั้งคุณและผมได้รับคัดเลือกเป็นกีฬาเป็นนักกีฬาเทนนิส เพราะฉันตั้งใจทบทวนบทเรียน ฉันจึงสอบได้คะแนนดี คำว่าทั้งและ เพราะจึง คือคำสันธานคร่อมคำหรือประโยค ขอบคุณค่ะ